20 บาทก็ได้อย่างนี้เลย นะคะ นี่อย่างนี้เลย โอ้โห ข้าววันละ5กระติก
ครับวันนี้เอามาน้อยครับรอฝนครับ
ปกติวันละกี่กระติกคะ
ปกติวันนี้อยู่8กระติกครับ
แล้วไก่วันละกี่โลคะเนี่ย รวมไส้รวมตับกึ่นด้วย
ประมาณ 120โลครับ
ขาย1อย่างก็20 2อย่างก็20ใส่3อย่างก็20นะคะ แล้วดูผลตอบรับค่ะทุกคน โอ้โห ลูกค้าเป็นพันนะคะ อยู่ร้านนี้นะคะ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
คิวยาวมากค่ะทุกคน นี่ โอ้โห โอ้โห ข้าวเหนียวไก่ทอด ทุกคน อ๋อ เป็นผลิตภัณฑ์ของไก่ทั้งหมดเลย เมื่อสักครู่นี้บอกหมู <laughs> นี่ค่ะ ลูกค้าเพียบเลยนะคะ โอ้โห นั่นเหรอคะห่อละ20 บาท โอ้โห ถูกมากๆเลย เดี๋ยวเราดูกันค่ะนี่ทุกคน 20 ได้กันอย่างนี้เลยนะ โอ้โห เห็นมีเป็น ไก่เนื้อไก่ทอด แล้วก็มีตับไก่ แล้วก็กึ๋นไก่นะคะ 20 บาทก็อิ่มได้ค่ะ แม่ค้าพ่อค้าใจบุญมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ๋อ ขายเป็นขีดก็มี ขีดละ20เหมือนกันนะจ๊ะ เอานี่ขีดละ20เหมือนกันนะจ๊ะทุกคน ราคาเดียว อันนี้เป็นไก่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกึ่นนะคะ แล้วก็เป็นตับค่ะ มี3อย่าง อย่างที่4อะไรไม่รู้หมดไปแล้วตรงนั้นนะคะ ไก่เหมือนกันนะคะ ข้าวเหนียววันละ โอ้โห 4กระติกใหญ่เลยนะคะ โอ้โห สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ทอดทีเดียว2เตาเลยนะจ๊ะ
ครับ
นี่ โอ้นี่เป็น
นี่เป็นเนื้อไก่ครับ
เนื้อไก่นะคะ โน่น นะคะ โห คิวยาวมากนะคะ นี่ นะคะ ข้าววันละ5กระติก
ครับวันนี้เอามาน้อยครับรอฝนครับ
อ๋อวันนี้มาน้อยกลัวฝน
ครับ
ปกติวันละกี่กระติกคะ
ปกติวันนี้อยู่8กระติกครับ
8กระติกนะคะแล้วไก่วันละกี่โลคะเนี่ยรวมไส้รวมตับกึ่นด้วย
ครับ อ๋อ ประมาณ 120โลครับ
120โล
ครับ
โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมจ๊ะพ่อ
ใช่ครับ
อ๋อใส่ลงไปจ้า นี่ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่4ครับ
เข้าปีที่4แล้วนะคะ
ครับ
ขาย20 บาทเองค่ะพ่อค้าได้กำไรใช่ไหมอ่ะ
อาศัยขายเยอะแล้วกันครับ
อาศัยขายเยอะๆใช่ไหมคะโอ้โห
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าใจบุญมากๆเลยนะคะอุ้ยแล้วเขาก็ใส่เป็นกระเทียมด้วยค่ะทุกคนเขาไม่ได้ทอดอย่างเดียวเขาใส่กระเทียมด้วย
ครับ
นะคะเป็นทอดกระเทียม เจริญผลนี่คือชื่อใครอะคะ
อ๋อเป็นนามสกุลครับใช้นามสกุลเขาเป็นชื่อร้าน
อ๋อเป็นนามสกุลค่ะ
ครับ
พ่อค้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเฉลิมศักดิ์ครับ
ชื่อเฉลิมศักดิ์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ใช่ครับชื่อเหลิมครับ
อ๋อคุณเหลิมนะคะอ๋อโอเคค่ะ
ครับ
โอ้ทำไงเนี่ยจะหมดแล้วว่าแม็กไปต่อคิวไหม <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กิน
โดนฝนมาหลายวันแล้วครับก็เลยวันนี้ก็เลยลองลดยอดลงมานิดนึงครับ
อืม ค่ะสู้ๆนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าโดนฝนมาหลายวันแล้วก็ต้องแบบลดจำนวนลงเนาะขาย1อย่างก็20
ครับ
2อย่างก็20ใส่3อย่างก็20นะคะ แล้วดูผลตอบรับค่ะทุกคนโอ้โห ลูกค้าเป็นพันนะคะอยู่ร้านนี้นะคะ อือหือ ทอดประมาณกี่นาทีคะถึงจะสุกอะจ๊ะพ่อค้า
อืม มัน <coughs> มันแล้วแต่เนื้อด้วยครับ
อ๋อแล้วแต่เนื้อนะคะ
ใช่ครับบางทีก็ติดหนังเยอะหน่อยก็จะกับเนื้อล้วนๆก็จะทอดต่างกันนะครับผม
อ๋อค่ะ แล้วก็กระทะเบอร์ใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ครับ
เป็นกระทะใบบัวเบอร์38ได้ไหมคะ
ไม่ถึงครับอันนี้ประมาณ26ครับ
26
ใช่ครับ
26นะ อ๋ออันนี้ก็เป็นเนื้อเหมือนกัน
ใช่ครับจะหมดแล้วครับอีกนิดนึง
เนื้อขายดีมากเลยนะคะเนี่ย จะหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ หมดก่อนเวลาแล้ววันนี้ <laughs> วันนี้แดดดีด้วยนะคะ
ใช่ครับ โดนมาทั้งอาทิตย์กันเลยวันนี้ลองลดนิดนึงครับ
โดนมาทั้งอาทิตย์เลยโหน่าสงสารจังเลยจ้าพ่อค้า ขายสูตรอะไรไหมจ้าพ่อค้า
มีขายแฟรนไชส์อยู่ครับ
มีแฟรนไช
ใช่
ส์แล้วก็ขายส่ง
ก็จะส่วนใหญ่เป็นแฟรนไชส์แล้วก็เราจะส่งของให้เขาไปขายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อพ่อค้าได้นะคะเดี๋ยวนี้เขามีแฟรนไชส์แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
และ20 บาทเองขายง่ายขายคล่องมากค่ะเนี่ยทุกคนดู นะคะ จะหมดแล้ววันนี้นะคะ นี่
ก็จะมีอยู่2สาขาครับอีกหนึ่งสาขาก็วันนี้ก็อยู่นัดเบิร์ดราชบุรีครับก็จะแถวยาวประมาณนี้เหมือนกัน
อ๋ออีกอันนึงอยู่เบิร์ดราชบุรีนะคะ
ใช่ครับ
นี่ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะว้าว อ้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่20 บาทก็ได้อย่างนี้เลย นะคะ นี่อย่างนี้เลย โอ้โห อ่อน โห โอ้โหสุดยอดมากนะคะ เป็นกระสอบเลยค่ะขายวันไหนบ้างจ๊ะแม่ค้า
ขายวันเสาร์กับวันพุธจ้ะ
วันเสาร์กับวันพุธ
ใช่ค่ะ
ค่ะกี่โมงถึงกี่โมงคะ
บ่ายโมงถึงทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยค่ะ
อ๋อบ่ายโมงถึง2 ทุ่มนะคะ
คนมีก็ยาว
โอ้โห นะคะอ๋อแล้วถ้าใส่2อย่างกี่บาทคะ
สองอย่างก็20สามอย่างก็20จ้า
ฮะใส่กี่อย่างก็20 บาท
ราคาเดียวเลยจ้ะ
ราคาเดียวเลยนะคะ แม่ค้าพ่อค้าใจบุญมาก นะคะนี่
ถุงละ 20จ้า
ดูเป็นกระสอบกระสอบอย่างนี้เลย20 บาท โอ้จะหมดแล้วนะคะวันนี้โอ้โห เผลอแป๊บเดียวคิวยาวมาถึงนี่แล้วนะคะ โอ้โห คิวยาวมากทุกคน โอ้โห
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดินสายกระจายเสียงนะฮะใช้เสียงประชาสัมพันธ์กิจกรรมคอนเสิร์ต
นี่ค่ะข้าวเหนียว
ในวันพรุ่งนี้กันก่อนนะจ๊ะ
โอ้ข้าวเหนียวเหลือแค่นี้แล้ว
พรุ่งนี้นะครับ
นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะข้าวเหนียวหมดแล้วนะจ๊ะ
เรามีนัดกันนะจ๊ะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปใครมา 5โมงคนเยอะเปิดเลยนะครับงานฟรีนะครับขอย้ำว่าพ่อพี่น้องชาวโกกากนะครับ
โอ้โหปกติวันละ8 กระติก นะคะ ไม่รู้จะถึงคิวโมหรือเปล่านะคะ นี่อันนี้ก็ขีดละ20 เหมือนกันคือโคตรถูกอ่ะ
และชาวสมุทรสาครทุกคนนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคนเมียนมาประเทศเพื่อนบ้าน
นี่ นะคะเขามีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ เอานี่ใส่แล้วค่ะ
ชมฟรีทั้งหมด
นี่
นอกจากจะดูฟรีแล้วนะครับช่อง 8 ของเรานะครับยังจะออกจากบ้านเป็นคนไทยพกบัตรประชาชนตัวจริงนะฮะ
น่าทานมากทุกคนค่ะ
เป็นคนต่างด้าวเป็นประเทศเพื่อนบ้านนำพาสปอร์ตติดตัวมานะจ๊ะประกาศรายชื่อออกมา
น่ากินมากทุกคนค่ะ
สมมติว่าชื่อ พี่ตู่
อันนู้น
พี่ตู่ก็เอาบัตรประชาชนมาแสดงตัวตนรับเงินรางวัลจากช่อง
ตั บนะคะ
8 นะครับ รวมไปถึงของรางวัลมากมายจากผู้สนับสนุนในงานนะครับเราแจกให้คุณเต็มที่เต็มเดี่ยวกันเลยทีเดียวนะครับคอนเสิร์ตก็ฟรี
เบลเลอร์เลยนะคะ
เงินก็มีมาแจกของรางวัลจากผู้สนับสนุนก็มีมาแจกนะครับช่อง
40 บาทนี่คือแบบเลยนะคะ
8 ของเรานะครับกำลังจะเจอไม่ใช่กำลังจะเดินสายนะครับแจกใบปลิวนะครับเชิญชวนพ่อพี่น้องชาวโกกานะครับและสมุทรสาครทุกคนมาชมคอนเสิร์ตฟรีวันพรุ่งนี้จากช่อง 8 นะครับ
นะคะ
ใครที่เป็นแฟนพี่เบิ้ลปทุมราช พรุ่งนี้ทุมราชนะครับศิลปินอันดับหนึ่งของค่ายอาสยามนะครับรวมไปถึงน้องธัญญาอาสยามนุ้ยสุวีนาอาสยามลาดาอาสยามต้นข้าวอาสยามบิวพงษ์พิพัฒน์อาสยามและโลมอาสยามมาแน่นอนนะครับส่วนศิลปินรับเชิญของเรานะฮะโอ้โหวงนี้ใช้คำว่าโคตระดังนะครับ กับวงมหาหิงนะฮะใครที่เป็นแฟน วงนี้นะฮะ ติดขอบเวทีเรารอแดนรอมันกันได้เลยนะครับคอนเสิร์ตฟรีเริ่มต้นพรุ่งนี้นะครับเวลาตาม
สาม คน
<coughs> เวลามาตรฐานก็คือ6 โมงเย็นแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวโกกากมาก่อนนะครับผมเปิดก่อนเลย5 โมง
คนนี้สั่ง3ห่อเลยนะคะ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดโกกากนะครับพี่ๆทีมงานจากทางวัดนะครับที่มาช่วยดูแลความสะดวกนะครับ
บ้านนี้สั่ง 3 ห่อเลย เขามีแฟรนไชส์ด้วยค่ะทุกคน
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะพ่อแม่พี่น้อง happy มีความสุขปีหน้าเราจะกลับมามอบความสุขแบบนี้ใหม่นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายทุกคนนะต้องขอฝากเอาไว้ด้วย พรุ่งนี้นะครับ พี่เป็ดจัดตลาดนัดเหมือนเดิมแต่ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับขอให้ทางทีมคอนเสิร์ตได้จัดอาณาบริเวณ กันก่อนนะฮะเพื่อความสะดวกเรียบร้อยนะครับ คืนนี้เสร็จตลาดนัดแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้เสียงเดินสายกระจาย ข่าวสารการจัดคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้สักนิดนะครับ
ว้าว เบอร์เลอร์เลย
พรุ่งนี้นะครับใครที่เป็นแฟนเบิ้ลปทุมราชธัญญาอาสยามนุ้ยสุวีนาลาดาต้นข้าวบิวพงษ์พิพัฒน์โลมและ
ข้าวเหนียวให้กันแบบโอ้โห 2 ทัพพีเลยแล้วก็ไก่อีกนะคะ
มหาหิงนะฮะงานฟรีนะครับปีละหนนะฮะกิจกรรมแบบนี้นะครับเราจัดนะฮะโฟกัสไปที่
20นี่คือแบบ กินคนเดียวยังอิ่มจุกเลยอะ
จังหวัดที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
แม่ค้าใจบุญมากนะคะ
กิจกรรมแบบนี้ผมจัดทุกปีนะครับปีที่แล้วไปจัดที่วัดช่องลม อาจจะมีพ่อพี่น้องชาวโกกาไปดูกันบ้างนะครับปีนี้เรามาที่นี่เลย
อันนี้สั่ง 4ห่อนะจ๊ะ อ่า
แล้วหนึ่งสองก็ได้
พี่เสือขอสปอร์ตหน่อย
พรุ่งนี้แสดงหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้หยุด มาแสดงในงาน ช่วงนี้โดนป่วงทุกวันเลย
อ๋อ
วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมนี้พี่น้องชาวนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครเตรียมตัวให้พร้อมช่อง 8 ใจป้ำโชว์ป๋าปีที่ 2 จัดมหกรรมงานเฟแจกอลังฝังทุกโรงงานเพื่อชาวนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครกับคอนเสิร์ต The Big Day เฟลั่นสนั่นนิคมซีซั่น 2
ข้าวเหนียวไก่ทอดเจริญผลนะคะ
นำทัพความบันเทิงจากศิลปินอาสยามโดยเปิ้ลปทุมราชธัญญาหนุยสุวีนาวิวพงษ์พิพัฒน์ต้นข้าวลาดาลมและวงมหาหิง
จะถึงแล้วเหรอ ทุกคนดูมันห่อใหญ่มาก เรามาเปิดกันเลยค่ะ อย่างเยอะ 20 บาทอย่างเยอะ ดูดิ เดี๋ยวเราลองกินกันนะคะว่ารสชาติเป็นไง จ้ำลงไป ไก่ทอด ไก่ทอดกระเทียมเขาทำมาไม่เค็มมากนะ อร่อย
อุ้ยเห็นเลย
อิ่มคุ้มค่า คุ้มราคา เกินคุ้มด้วยซ้ำ ในยุคนี้เนาะ อันนี้คือเหมาะสุดๆ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel